สวัสดีครับเพื่อนๆมาดูกระบอก จาระบีครับใหญ่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะดูครับ โอ้โหผมดูแล้วมันน่าจะประมาณสักยี่สิบประมาณกระบอกสูบมันก็ยาวประมาณเกือบเท่าไหร่เนี่ย อ่ายี่สิบประมาณ ประมาณหนึ่งฟุตนะครับนี่ครับหนึ่งหนึ่งฟุตสามสิบเซนนะครับความใหญ่ของเขาก็เส้นผ่าศูนย์กลางก็ ประมาณนี่ครับ น่าจะเส้นผ่าศูนย์กลางสามนิ้วนะเพื่อนๆ ใหญ่เหมือนกันนะครับดูครับ อันนี้ข้างในมันก็จะเป็น ผมขอบิดบิดกูดูก่อนนะ อ่าผมแกะข้างในให้ดูนะครับ นี่มันใหญ่ยาวเหมือนกันนะครับดูเพื่อนๆที่แรกผมก็คิดว่ามันจะสั้นๆนะเพื่อนๆนี่ดู อันนี้มันจะเป็นพวก จาระบีนะครับจาระบีมันก็ สั่งซื้อมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่แบบนี้ครับ แค่จาระบีนี่ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบบาทนะครับ น้ำหนักเขาก็ สี่ร้อยกรัมนะครับ ก็ประมาณสี่ขีดนะครับเพื่อนๆประมาณสี่ขีด อย่างนี้มันก็สะดวกสบายนะครับมันขันได้นะเพื่อนๆเนี่ยมันขันแบบนี้นะ มันขันแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยดูดู นี่นี่ นี่มาดูกันครับว่ามันมันมีมันนี่ มันมีเกลียวแบบนี้เพื่อนๆมันมีเกลียวแบบนี้แล้วมันก็ เข้าตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่เข้าเกลียวแล้วมันก็จะ ขันเกลียวแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ครับ ขันเข้าขันเข้านะครับ อ่าขันเข้าไปขันเข้าไปให้มันตึงๆมือพอนะครับ แบบนี้ครับแล้วก็ใส่กระบอกเข้าไปในกระบอกสูบแบบนี้เพื่อนๆแล้วก็อย่าไป เราต้องหาอะไรมา มาสอดตรงนี้ไว้ไม่อย่างนั้น สปริงมันจะดัน มันจะดันให้ ตัวหนอนจระบีนี่แตกนะครับถ้าถ้าเราไม่ได้ใช้นะถ้าเราไม่ได้ใช้ต้องดันไว้นะครับเนี่ย ดันไว้ แต่ถ้าเราปล่อยมันก็จะดันไปแรงนะครับนี่ นี่มันนี่เราจะถ้าเราจะใช้ทำยังไงนะเราหมุนขันเข้าไปเพื่อนๆเนี่ยดูครับปู หมุนขันเข้าไป นี่แล้วก็หาอะไรมาสอดไว้นะสอดสอดเจ้าโซ่ไว้นะครับ เราปล่อยสมมติเราปล่อยโซ่นะ นี่มันมันก็จะดันเนี่ย ถ้ามันดันตลอดมันจะแตกแต่ถ้าเราจะใช้ก่อนถึงถึงจะดันนะครับแต่ ถามว่าไอ้ตัวล็อกตรงนี้อ่ะมันมัน มันดึงได้ไหมมันดึงได้ ผมว่าดูแล้วมัน น่าจะ เป็นโลหะหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจถ้าเป็นโลหะมันก็ทนอยู่นะดึงแบบนี้นะ ดึงแบบนี้มันก็ อ่าดึงแบบนี้มันก็ได้อยู่นะเพื่อนๆเนี่ยแต่รูตรงนี้มันจะเสียไว้นะครับ ถ้าไม่ให้มันไม่ให้มันเสียเราก็หาอะไรมา มาสอดตรงนี้ไว้นะครับ สอดแล้วไม่ให้มันอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะดูนะ เนี่ย ให้มันอยู่ตรงกลางรูไว้นะมันมันจะ safe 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 ตรงรูรูนี้ไว้ดีนะเนี่ยรูนี้จะพังนะผมว่ามันมันทำเฉพาะ สำหรับที่เรา เราใส่จาระบีเท่านั้นเองนะเราจะใส่จาระบีนะเราก็ดึงเอาดึงดึงออกเนาะ ดึงแบบนี้นะ นี่สมมติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะถอดจาระบีหรือจาระบีหมดเราก็ สามารถที่จะดึงค้างอย่างนี้ไว้ได้ชั่วครั้งชั่วคราวได้อยู่นะครับ แต่ถ้าดึงนานๆผมว่าไอ้รูตรงนี้มันจะพังนะผมดูนะ มันไม่ได้แข็งอะไรกันนักกันหนาจะหาต้องหาอะไรมา สอดไว้แบบนี้ครับหรือจะเป็นตะ น่าจะถ้าได้ก็เป็นเหล็กเส้นธรรมดาก็ได้ ทำให้มันดึงง่าย ถ้าเป็นตะปูง่ายๆคือตะปูนะครับ ตะปูก็ระวังหน่อยความแหลมมันนะระวังมือเราไปโดนเข้านะฮะตะปูนี่มันเป็นพวกหัวแฉกมันก็ safety ได้ดีนะครับนี่นะ เราก็จะไปทำงานถ้าเราทำงานเราก็ดึงปลดเลยนะ ปลด ปลดให้สปริงมันดันนะครับมาดูว่าเราจะ ทำสำเร็จหรือเปล่าเพราะไอ้รูตรงนี้เราไม่มั่นใจมันจะเข้าได้หรือเปล่านะ มันจะเข้านะ เดี๋ยวมันมีของเล่นอยู่เพื่อนๆเดี๋ยวมาดูของเล่นก่อน เออไปไหนแล้วของเล่นเรา เออไปไหนแล้วของเออเนี่ยเนี่ย อันนี้มันจะเป็น สำหรับ ตัวยิง ตัวยิงสำหรับใช้รถยนต์นะปีกนกปีกนกรถยนต์เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยแบบนี้นะเราไปซื้อปีกนกมาเราก็แกะออกแกะออกมาเหลือแค่นี้พอนะ เหลือแค่ตัวเนี้ยสั้นๆตัวเนี้ยนะเห็นไหม สั้นแบบนี้นะเหลือแค่นี้พอ ทีแรกมันมาแบบนี้เนี่ยเห็นเพื่อนมันมาเป็นชุดแบบนี้นี่แต่สามารถมันมันมันหมุนได้นะเนี่ยตัวนี้มันหมุนได้หมุนได้หมุนออกเลย แล้วก็เหลือแค่ตัวนี้ เอามาลองดูครับ ว่าเรามันจะใช้ได้หรือเปล่า ถ้าใช้ได้ก็ผ่านถ้าใช้ไม่ได้ก็เหมือนเหมือนซื้ออันนี้มาทิ้งเลยนะเพื่อนๆ อ้าว เอาขันออกก่อนครับ อ่ะหมุนเข้าไปครับเพื่อนๆหมุนเข้าไป แต่นี่มันดีอย่างขั้นมันมันไม่ ไม่เปื้อนเปื้อนไม่เปื้อนมือนะครับเพื่อน เอามือขันไปก็ได้แล้วครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะแจ็คเรามาใส่ได้ไหมเนี่ย ถ้ามาใส่ได้ก็สุดยอดเลยนะเพื่อน โอ้ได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 ้เอาลองดูก่อน ลองแจ็คแจ็คดูก่อนนะ ว่ามันจะได้ไหม หนึ่ง สอง มันกองแก๊งกองแก๊งอะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนเดี๋ยวดูดิ ไอ้ตัวนี้นะ หนึ่ง สอง สามเข้าหรือยัง โอ้โหมันล็อกเลยเพื่อนๆล็อกเลยนะพี่ลองดึงก่อนนะ โอ้โหเพื่อนๆดู ปากมันล็อกดีมากเลยเนี่ย เออยังไม่เข้าไม่ดีครับนี่ ฟังดูนะอ่ายังเข้าไม่ดีถ้าเข้าดีมันเสียงมันจะเงียบนะเพื่อนเนี่ยยังยังเสียงดังอยู่อัดเข้าไปใหม่ โอ้ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ้าวลองดึงดู โอ้โหเพื่อนๆเออ มันมันจะสีเขียวๆนะ เขาเรียกสีอะไรอ่ะ สีฟ้าฟ้า เอา เราลองดู เออ เข้าไปหน่อยนึง มันเข้าไม่เยอะนะเพื่อนๆมันยังเข้าไม่สุดนะ เอาไปไหม ของใหม่นะเพื่อน มาลองดู หนึ่ง สองสามสี่ห้า โอ้โหเอออย่างนี้สิเพื่อนๆถ้ามองอย่างนี้แสดงใช้ได้ อ่า ได้อยู่ผ่าน อ่า ถ้าแบบนี้ก็ หาอะไรมาเช็ดนะครับ นี่ เช็ดออกไปเลยไม่ต้องใช้นี่ครับ อ่า อย่ามันเปื้อนเปื้อนครับ แล้วก็ขันดูเพื่อนๆ โอ้โหดูมันเข้าเลยเพื่อนๆต้องหาอะไรมาช่วยแล้วครับเพื่อนๆ นี่ถ้าเสียงมัน ถ้าเสียงมันเงียบแบบนี้แสดงมันเข้าไปแล้วนะเพื่อนๆเสียงมันเงียบแบบนี้นะ ถ้าเสียงมันเงียบแบบนี้นะฮะแสดงมันเข้าเข้าไปแล้วนะครับนี่ ใช้ได้ แล้วก็ออก นะมันเข้าไปข้างในแล้วเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ ไอ้น็อตนั่นไปไหนละ ไอ้ขันน็อตตัวนี้ใส่เข้าไป นี่เพื่อนๆนี่ขันน็อตนี่เข้าไป ใช้ได้เลยเพื่อนๆแบบนี้นะแสดงว่าใช้ได้แล้วครับ ผมชอบมันไม่เปื้อนเปื้อนเวลามันหมดมันก็ เราก็ซื้อตัวหนอนจากในอะไร จาก Lazada เลยนะเพื่อนๆนี่เราซื้อจาก Lazada มาครับกระบอก กระบอกเขาก็ กระบอกสามร้อยนะรวมค่าส่งเรียบร้อยครับกระบอก กระบอกอัดสามร้อย แล้วก็ ไอ้เจ้าตัวหนอน เก้าสิบบาทอ่า แต่ตัวหนอนเราก็ซื้อมานั่นก็ได้นะ ตัวหนอนเราซื้อมาสำรองไว้ก็ได้อย่าให้มันหมด เพราะอย่างนี้มันดีอย่างเราเรามองเรามองเห็นอยู่นะ เป็นรุ่นเก่านี่มันเป็นโลหะมันมองไม่เห็นครับมันหมดก็หมดเลยแต่อย่างนี้มันมันจะหมดมันมองเห็นนะครับ เสร็จแล้วเราใช้เสร็จแล้วเราก็ ดึงไว้เลยนี่ครับ เราไม่ใช้แล้วนะครับ ดึงไว้เลย ให้มันละลอยไว้นะเห็นเห็นมันช่องว่างไหมประมาณสักหนึ่งเซนพอนะครับ เสร็จแล้วก็หาอะไรมา มาหน่วงนวงไว้นะครับอ่า เราก็ออกปลดเลย อ่าปลดอย่างนี้เห็นไหมครับ มันก็ดันไม่เยอะทีนี้เจ้าตัวไหนมันเจ้าตัวหนอนมันก็จะไม่แตกนะครับ นี่ข้อดีมันสามมันใหญ่ไหมเออ มันใหญ่โตมโหฬาร ถ้าจะพกเนี่ยมันก็ ถ้าพกขันตัวนี้ออกมันก็เปิดนะอย่าไปขันออกนะอันตัวนี้ก็ขันเลยติดติดไปเลย นี่นะ มันพกยากเท่านั้นเองข้อเสียนะ พกใส่ในกล่องเออได้อยู่แต่แต่ตัวนี้ถ้าไม่ต้องขันหรอกถ้าขันออกถ้าพกขันออกมันก็ง่ายนะแต่ตัว ไอ้เจ้าตัวนี้มันจะมันจะไหลเยิ้ม ขันเข้า ให้มันสนิทแบบนี้แหละ ขันเข้าขันออกบ่อยๆไม่ได้มันเดี๋ยวมันจะรั่วนะครับนี่นี่เรายังขันไม่ดีนะมันมาใหม่นะ อ่าแบบนี้แหละพอเราใช้เฉพาะนี้ก็แบบนี้อย่างอื่นเขาก็แถมมาแบบนะ เขามีสาย เขาสายสายอะไรสายของเขาก็แถมมาตัวนึงมันเป็นสายแบบเพศสายยางอ่ะ มันเป็นสายเป็นสายอ่อนอ่ะ แต่สายอ่อนเรา สายอ่อนเราไม่ได้ใช้เพื่อนสายอ่อนไม่ได้ใช้ เราจะใช้แบบแข็งแข็งแบบนี้เป็นโลหะแบบนี้มันจะใช้กับงานของเราอย่างเดียวครับงานแข็งงานโลหะแบบเดียว งานอ่อนผมไม่รู้ว่าจะไปใช้กับอะไรนะเขาแถมมาเป็นสายอ่อนมันรูมันเล็กนิดเดียวนะ เนี่ยมันมันทำความสะอาดง่ายตัวนี้นะพอดีมันนะ แต่มันก็ใหญ่นะเพื่อนๆเพราะว่าเพราะตัวหนอนมันใหญ่มันก็เลยใหญ่ตาม เครื่องสมัยก่อนมันเบอร์มันเล็กใช่ไหม เบอร์มันเล็กมันก็อัดอัดเข้าปากกระบอกสูบมันฮะแบบนี้ก็ถือว่า พกไปไหนมันจะลำบากแค่นั้นเองไม่เป็นไร <laughs> พกในรถยนต์ นี่นะ ใช้หน้างานพกในรถในรถยนต์รถกระบะในสบายจะสบายมัน แต่มันของมันใหญ่ก็ดีนะมันมองเห็นง่าย แต่อย่างนี้มันก็ไม่ดันนะมันสะอาดดีเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เหลือนี่หนึ่งตัวเนี่ยครับหนึ่งตัวเดี๋ยวผมก็จะทำต่อนะเพื่อนๆเอา คลิปนี้มันจะยาวครับทำให้ทำให้ตัวเดียวพอละนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็มีอยู่สองเครื่องนะครับวันนี้นะเพื่อนเราก็ล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับ ล้างด้วยน้ำเปล่านะสีใสปิ้งเลยครับ สะอาดสะอาดนะครับเครื่องยนต์ของเรานะครับ เราใช้มาแล้วสักงานสองงานล้างเลยครับอย่าอย่าให้มันมันเปิด เปิดเปิดนานเนี่ยมันล้างออกยากนะเพื่อนมันติดเลยพวกยางม้มยางไม้มันติดเลยครับติดแล้วก็ออกยาก แต่สักสองงานเรามาล้างมันก็สวยงามนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็คงจะลา คุณผู้ชมและเพื่อนที่รักทุกท่านไปก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อน กดกระดิ่งติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ